จ้ามินที่ดินรวยปัง88วันนี้พี่มินพามาอัปเดตในสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับ อันนี้เป็นพื้นที่ที่ด้านท้ายแปลงเนี่ยก็จะติดกับของลำต้อยติ่ง อันนี้พี่มินจะมานำเสนอเป็นแปลงใหญ่ร่วมกันเลยก็ได้ อันนี้เป็นแปลงใหญ่ก็คือ3 ไร่ 1 งาน 52 ตารางวา เราขายตารางวาละ13,000แต่ถ้าเป็นแปลงย่อยนี่ก็เราก็ยังขายอยู่เป็น อันนี้เขาเรียกว่า แปลงที่18แต่ว่าถ้าจะซื้อรวมกันเลย เป็นจากตรงนี้ไปจนถึงรั้วเนี่ยก็เป็น3 ไร่ 1 งาน 52 ตารางวา ถ้าใครที่มีทุนใหญ่ จะสร้างโกดังก็ยังได้นะตรงนี้เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่สามารถสร้างได้ ใครที่สนใจที่ดินแปลงใหญ่ๆในสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิ ก็สนใจก็โทรมาหาพี่มินได้ สดผลโฉนดพร้อมโอน วันนี้พี่มินขอบคุณมากสวัสดี